อ้าวนี่เหลืออีกไม่กี่วันก็ถึงงานประจำของเรางานประจำปีของวัดป่าบ้านตาดแล้ว ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายแล้ว ก็เป็นวันครบรอบกันละสังขารขององค์หลวงตา ซึ่งปีนี้ เป็นปีครบรอบสิบห้าปีแห่งการละสังขารขององค์หลวงตา ในวันที่สามสิบมกราคม เพราะฉะนั้นในงานวันที่สามสิบมกราคม จะเป็นงานของวัดป่าบ้านตาด ซึ่งเป็นการงานบูชาคุณองค์หลวงตากัน แล้วพร้อมก็เป็นบุญประทายข้าวเปลือกพร้อม คณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ ทุกปีทุกปีก็ได้นำเอาข้าวเปลือกนำเอาวัตถุเครื่องไทยทานต่างๆทั้งหลาย เข้ามาร่วมเป็นกองบุญมหาสังฆทาน เพื่อทางวัดจะได้แจกจ่ายไป ในหมู่ครูบาอาจารย์ในหมู่ศิษยานุศิษย์ ได้กระจายไปวัด ทั่วทั่วไป เป็นมาอย่างนี้ทุกๆปีตั้งแต่ หลวงตามาสร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นมา บุญประทายข้าวเปลือกก็มีมาตลอดทุกปีทุกปี แล้วประจวบกับ เป็นวันครบรอบวันละสังขารขององค์หลวงตา ซึ่งเป็นสองงานมารวมกันอยู่ในวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นพวกเรา ผู้ที่อยู่ในวัด ไม่ว่าภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ในวัด เราก็ จะต้องเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมที่จะต้องดูแลสถานที่ ที่พักที่อาศัยอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณวัดเรา ที่จะพร้อมต้อนรับอาคันตุกะคณะศิษยานุศิษย์ที่จะมาร่วมบุญ ในวันนั้น เพราะว่าทุกปีทุกปีที่ผ่านมา คณะศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมบุญกันนั้นก็เป็นเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ที่เท่าที่ผ่านมาก็มีความเรียบร้อยดี แต่ถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีความเรียบร้อยดีอย่างไรก็ตามเลยพวกเราที่อยู่ในอยู่ในปัจจุบันก็อย่าประมาทนอนใจ เพราะมันอาจจะมีสิ่งใดขัดตกบกพร่องหรือหลุดสายตาของเราไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังมีเวลา ยังมีเวลาอีกหลายวันที่เราจะสอดส่องดูแล ตรวจตาดูได้เราก็ต้องพยายามช่วยกันสอดส่องดูแล อะไรควรจะแก้ไขอะไรควรจะปรับปรุงอะไรควรจะเตรียมพร้อมไว้ เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้เพื่อต้อนรับอาคันตุกะคณะศิษยานุศิษย์ ที่จะเข้ามาร่วมบุญกับกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมไว้พร้อมแล้วผู้ที่เข้ามาร่วมบุญกับเรา เขาก็จะมีความประทับใจมีความปลื้มปิติภูมิใจ ที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมบุญกับเรา พอเห็นชัดเจนเลยว่าทางเราผู้ที่อยู่ในวัดมีความใส่ใจ ตั้งใจหรือสนใจที่จะ จัด วัตถุสิ่งของที่อยู่ที่อาศัยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อต้อนรับอาคันตุกะที่มาเยือนเรา ก็แสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเราต่อผู้ที่มาเยือนผู้ที่มาเยือนเขาก็มาด้วยน้ำจิตน้ำใจ ของ เขาเช่นกันเราผู้อยู่เราก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจตอบแทนท่านทั้งหลายเหล่านั้น และการกระทำของเรานั้น ทั้งที่อยู่ ข้างในและข้างที่มาเยือนนั้น ก็ล้วนแต่มีจิตใจอันเดียวกันคือน้อมจิตน้อมใจไปถึงองค์หลวงตา อันเป็นที่เคารพสักการะของพวกเราคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป เพราะสิ่งทั้งหลายที่พวกเรากระทำนั้น ไม่ว่าจะเป็นการสละเครื่อง ไทยทานวัตถุเครื่องไทยทานต่างๆทั้งหลายออกมา หรือสละออกกำลังกาย ออกมาเพื่อร่วมงานนั้น ก็ล้วนแต่ ออกมาเพื่อเป็นการบูชาคุณองค์หลวงตาทั้งนั้น และอีกประการหนึ่งสิ่งที่หลวงตาเน้นนักเน้นหนาในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ ก็คือเน้นในการเคี่ยวเข็ญให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีความขยันหมั่นเพียร ในการอบรมจิตอบรมใจด้วยจิตภาวนา เพราะนั้นการบูชาคุณองค์หลวงตาพวกเรา ก็อย่าลืม ในเรื่องจิตภาวนา การอบรม จิตใจของเรา ตามที่องค์หลวงตาได้พร่ำสอนแนะนำพวกเราหรือได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่พวกเรา เราก็น้อมนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติ อบรมขัดเกลากายวาจาใจของเรา จิตใจของเราถ้าไม่ได้รับรับการอบรมแล้ว มันก็มีแต่ความว้าวุ่นมีแต่การที่จะ วิ่งวุ่นไปกับความนึกคิดปรุงแต่งก็กอบโกยเอาอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตใจให้ว้าวุ่นให้แส่สายให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งๆที่ปรารถนาความสุข แต่ก็ไม่สัมผัสกับความสุขเพราะเรา ปล่อยปละละเลยด้านด้านจิตใจของพวกเรา ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่นี่อยู่ที่จิต เพราะนั้นถ้าพวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่ใส่ใจ น้อมนำเอาหลักธรรมที่องค์หลวงตาได้แนะนำพร่ำสอนพวกเรา แล้วก็ปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่พวกเรานั้น ไปปรับพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์หลวงตา และความกตัญญูกตเวทีที่เรามีต่อองค์หลวงตานี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มครอง ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายให้แก่เราได้อย่างดียิ่ง และการประพฤติปฏิบัติของเรานั้นก็จะนำชีวิตของเราไปสู่ความสุขความเจริญ ซึ่งเป็นสิ่งที่องค์หลวงตาปรารถนาให้มีอยู่ในคณะศิษยานุศิษย์ เมื่อศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีความเจริญในธรรม องค์หลวงตาทราบด้วยญาณวิถีใดท่านมีแต่ความปลื้มปิติภูมิใจที่มีพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ อย่างแน่นอน เพราะในงานในวันที่สามสิบมกราคมนี้ ก็ให้แจ้งข่าวกระจายออกไป ในหมู่ศิษยานุศิษย์ในหมู่ศรัทธาญาติโยมทั่วไป เพราะบางท่านบางคนอาจจะ ไม่ทราบหรืออาจจะลืมเลือนไป เมื่อได้รับการบอกกล่าวแจ้งข่าว เขาก็ตื่นตัวขึ้นมา เพราะสิ่งทั้งหลายที่กระทำลงไปนั้นล้วนแต่ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นการสั่งสมบุญไว้อย่างแท้จริง สิ่งที่พวกเรากระทำนี่แหละจะเป็นเส้นทางที่นำพาชีวิตของพวกเรา ไปสู่ความสุขความเจริญได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ